ไม่ตาย
มีคนขึ้นมา
แล้วเหรอ
ตาย
เซมี่ไม่ตายตายปะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตาย ตาย ตายหมดตายหมดตรงนั้น
หมดเซิร์ฟเลยเหรอเนี่ย
เออ
แมวดิเพื่อน เดี๋ยวเล่นอีก
ไม่ตายวะ
ทีมบล็อกอิน
CSGO พี่จะเล่นยัง
พี่ก็จะเล่นแหละแต่พี่ก็เล่น2เกม ไป ดี
ตาย
พี่ขึ้น
เออ
เฟส
ไปทางไหนอะพี่วิ่งขึ้นทางไหนอะ
ซ้ายชั้น3ทางซ้าย
โอเค
ที่โทโม02ไป
เออ
AW ใครวะ
พี่เพชรสนใจเปลี่ยนที่เฝ้าปะ
เปลี่ยนนานแล้ว
ไม่เปลี่ยนที่เฝ้าอ่ะขึ้นมาฝั่งเฝ้าทางขึ้น
อ๋อไปนะ
ใครขึ้นมาวะ ไอทีมระวังมีคนดัก
ตาย ของเหรอ
โอ้ยเหี้ย
ตาย ตายหมดจะเก็บของเหรอ
เกิดตึกอะเกิดตึกอะเกิดเฮ้ย เกิดโรงพยาบาล
เฮ้ ย GTA เหรอ
ตรงไหน
ตึงอ่ะ
อ๋อพก
อ้าว
เฮ้ย
ใครจะไปรู้
เฮ้ยเอ้ยมีคนกำลังขึ้นตึกมีคนกำลังขึ้นตึก
ไอทีมมึงเฝ้าขึ้นไหมนะ
กูยิงไอ้คนที่มันดักกูแตกละ
กู เออนั่นแหละมึงดักไว้เลยกูจะได้ไม่ต้องกังวลแล้ว กูได้ไปเล่นล้อที่อื่นละ ดักไว้เลย
ถ้ามึงยิง3 ตัว
เอ้า เสีย
ระวังนะแต่อีกหนึ่งกูลืมดูมาเลย
ตาย
แต่ปากทองนี่มันช่างแรงซะเหลือเกิน
เอบิวตาย แหมยังยิงกูอยู่ได้
โอ้ยเวลาที่อื่นบ้างมาพี่เบส
จิตพี่ยิงตายหมดเลยไม่กิตตึกตรงข้าม
เฮ้ยมาช่วยตำรวจหน่อยตำรวจ โดนตำรวจโดน
เฮ้ยนี่มานิทารีด้วย
ตรงนี้มันสาดเสียวมาก
พี่แล้วกระสุนพี่ทนายพี่หมดแล้วเนี่ย
มาช่วยตำรวจหน่อยตำรวจโดนครับ
ของตัว ตายหนึ่ง
ตายไปซะโอ้ยตกพี่ตก
โอ้ย
กินพี่ตกโอ้ยอายพี่เลย
อีดลองมาช่วยพี่หน่อย
โอ้ตายเลยจีช็อค
ตายหมดในห้องนี้ตายหมด3ตัวแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอที โอ้ยกิจในห้องนี้พี่ตาย4ตัวแล้ว
ตำรวจเหลือตัวหนึ่ง
เดี๋ยว
ตาย5
เอา
โอ้ กิจเอเวส
พี่เบสวิ่งผมทำไม
เอ้า ไม่เห็นบ้างเหรอโทษน้อง
ได้
อยากเขาวิ่งมาซ้ายข้างยิง
เอเวสตาย
คุณนึกว่าเขารู้อยู่นะก็จะเดินเข้าไป
พี่ไม่เห็นบ้างเลยโอ้พี่ไม่รู้ว่าพี่เล่นอยู่คนเดียว โทษ
ผมก็บอกพี่ตรงไหนผมกำลังเข้าไปแล้วนะพี่แต่ห้าตาย
ตายอีกหนึ่ง โอ้ย
ตำรวจอยู่ไหนวะ
บานเลยบานเลยเจ้าพี่บานเลยกิจ
ตำรวจอยู่ข้างล่างกิจมาช่วยหน่อย
เขาอยู่ตรงไหนเนี่ยกิจบ้านสองชั้นล่างตึกอะ
เหี้ยคนเดียววิ่งล่าง
ตายหนึ่ง
เออ พี่เอฟใจเย็น
มันตายมันตาย
ตายสอง
เออ
กิจพรุ่งนี้กูไม่ไปนะเว้ย
ทำไม เฮ้ยคนเข้าตำรวจ ตายเอ้ยไม่ตายคนเข้าตำรวจตัวนึงฝั่งนู้นอะ
อยู่ไหน เห็นแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เฮ้ยมันมา
ตาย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 หมดตายหมดตายหมด
ฝั่ง ห้องนี้มันมาห้องนี้
เออตายหมดแล้วห้องนี้ตายหมด
กิจเห็นแล้วได้ยินเสียงแล้ว
พี่ตายแล้ว ตาย
ชาร์จแม่งดีกว่าพี่
กิจพี่ยิงเป็น10แล้วกิจ
พี่เอฟของกระเป๋า มันมาแล้ว
เก็บไปดิ เก็บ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 
เดี๋ยวผมขอเก็บกลแล้วก็พอละ
เร็ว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 
กิจพี่ยิงตายเป็น10เลยกิจ
พี่เอฟมันโดนชาร์จ
ตายอีกหนึ่ง
ข้างนอกตัวเดียวมาดิ
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงมาดิ
มานี่ข้างนอกเนี่ยฝั่งรับ
พี่ขอแป๊บนึงพี่ขอเวลาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยไม่ตาย
เอามีกิจแป๊บนึง
โอ้ยาพี่หมดแล้วยาพี่หมดแล้วว่ะ
เร็วดิ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วยาพี่หมดแล้ว โอ้ตายเลยยาหมด